อีกอย่างหนึ่งที่แม่หญิงลีได้มีวันนี้จะไม่มีวันลืมเลย แม่หญิงลีได้มีจุดยืนนะตรงนี้ เฟซก็เล่นไม่เป็น โซเชียลก็เข้าไม่ถึง แต่เพราะคนนี้นะคะ ที่เป็นแรงผลักดันให้แม่ได้มีวันนี้นะลูกนะ แม่ขอให้ลูกมีความสุขความเจริญ คิดการใดส่งความปรารถนานะน้องนะ แล้วก็ขอให้เจริญเจริญค่ะลูก
แม่นะ ไม่ต้องลองไม่ต้องลองไม่ต้องไม่ต้องลองไม่ต้องลองโอเค number one ก็อยากจะบอกว่าอะไรที่แบบว่าเคยทำเคยแกงเคยอะไรกันมาแรงๆบางทีแม่ก็โกรธจริง คือโกรธเลยนะโกรธจนแบบบล็อกเฟซบล็อกเบอร์โทรศัพท์บ่อยมาก แต่ก็ยังกลับมาทำผมด้วยกันแล้วก็พากันมาถึงวันนี้ ก็ขอขอโทษแม่ด้วยบางสิ่งบางอย่างที่แบบเคยล่วงเกินไปแรงๆเคยแกงไปแรงๆอะค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นแม่ก็ให้อภัยแล้วก็เราก็เป็นแรงผลักดันให้แม่กับน้องทิพย์นะคะ ให้สู้ต่อไปเพื่อฝันที่อยู่ข้างหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ
พี่ลืมเล่า พี่ลืมเล่าอะไรไปน้องนะ กลางวันนะโอ้ยกอดพี่ร้องห่มร้องไห้ ขอบคุณเจ้าทิพย์นู่น
โอ้ยไม่ต้องมาพูดมากแล้วรำคาญกระเทย
นู่นนี่นั่นนะน้องนะ กลับมาบ้านพี่เนี่ยน้องนะชีกระชากหัวพี่นะ
เดี๋ยวมึงก็จะโดนกระชากหัวต่ออะไร
ต่อ ต่อหน้าเจ้าทิพย์ลับหลังอีทิพย์แล้วก็กระชากหัวพี่แล้วน้อง
เออ
โอเคค่ะ
ก็กระชากหัวเท่านั้นค่ะตำนานมันจะอยู่ในฝังใจเราไปตลอดกาลนะน้องนะ
แม่ต่อไปนี้หนูก็จะไม่ยอมแม่เหมือนกันนะแม่นะ
มาสิมา
เจ๊อย่าวิดพี่หญิงลี
มาเออเอาสิเอา
นี่ หนูบอกเลยนะว่าตอนนี้
เอา
แม่ฟังหนูก่อนมี
โอ๊ยกูไม่ต้องฟัง
มีเจ้าหลวงอะมาจีบน้องแม่เมื่อกี้อะแม่เห็นแล้วยังชีมาขอเบอร์เลยนะชีบอกว่าชีติดตามหนูมานานแล้วชีบอกว่าโอ๊ยทำไมตัวจริงสวยมากตัวเล็กเนียนมีความโป๊ะเป็นศูนย์แม่
โอ้ กูจะให้ความโป๊ความสูญความอะไรของเยี่ยมมึงก็เชิญเถอะค่ะไปหาฮูบองหลาที่ไหนก็เชิญ
แม่ผู้ชายหล่อเป้าตุงมากเลยนะแม่นะเมื่อกี้นะ
แหม กูไม่เห็นสักตัวหนึ่ง
<laughs>
หาขายโง่หยอกทอง
แล้วแม่ไม่เห็นจริงเหรอเมื่อกี้ผู้ชายหล่อมาก
กูไม่จำเป็นต้องเห็นค่ะหน้าแบบมึงเหรออ๋อ
เออโอ้ยแม่นะ
เพราะฉะนั้นโอเคค่ะลูกไป bye bye แล้วค่ะ
แล้วรีบอีไต่ห้องน้อง
โอ้ยกูไม่ได้มานั่งค่ายเลยกับมึงกูยามน้ำ
โอเคนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดี